ของเหลือของมีเยอะแล้วก็เจ้าของของอีกทีเป็นเป็นผู้ค้ารายใหญ่มากครับในภาคกลางครับ ไม่ไม่ใช่ครับเป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวครับลูกน้องไม่เกี่ยวทุกคนครับผมเป็นคนสั่งลูกน้องก็ห้ามผมแล้วแต่ว่าผมตอนนั้นอยากอยากทำงานครับยอมรับว่าใช้ทำไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขอโทษนะฮะถามว่าทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบในการกระทำครับ
เออใช้อะไรนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกหกใบในการทำครับ
มันไม่รู้จะตอนแรกจริงๆอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือผมต้องการปิดหน้าผมเพราะผมไม่อยากให้เห็นหน้าผมตั้งแต่แรกครับ คือไม่คือไม่ได้ไม่ไม่มีเคยคิดว่าจะมีวิธีการมาจากไหนคือเจตนาตอนแรกมันคือต้องการปิดหน้าตัวเองครับและหลังจากนั้นเขาดิ้นผมก็เลยต้องไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผมครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ใช่ช่อง ป้าแก้ว channel นะคะ อันนี้คือช่อง ป้าแก้ว เกาะกระแสนะคะ <laughs> คือวันนี้ หลังจากที่ดิฉัน ที่ป้าแก้วได้ติดตามข่าวของผกก.ท่านหนึ่งนะคะที่ สืบสวนสอบสวนหรือว่า
Now
ทำการ
Juventus has
ทำการเขาเรียกอะไรอะ สืบสืบสืบสวนเพื่อเค้นหาเอาความจริงจากผู้ต้องหาค้ายาเสพติด จนเลยเถิดทำให้ถึงกับเสียชีวิตนะคะ ดิฉันได้ฟังการสัมภาษณ์แล้วหลังหลังที่เขาโดนจับกลุ่มเพราะก่อนหน้านี้เขาได้หนีไปนะคะ หนีไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่ ถูกนำตัวกลับมาแล้วเขาบอกว่าเขามอบตัวนะคะถูกถูกนำตัวกลับมา ก็เป็นนั้นว่า ดิฉันนั่งฟังจนจบนะคะ ก็เหมือน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าแล้วทีนี้ นักข่าวเขาถามว่าทำไมต้องเอาถุงครอบหัวถึงหกชั้นเขาบอกว่าเพื่อที่จะไม่ เพื่อที่จะอำพรางหน้าเขาไว้เฮ้ยอำพรางแบบนี้เขาไม่เรียกอำพรางว่า เรียกว่าเจตนาไม่ให้หายใจ นะ อ่ะนะลูกผู้ชาย กล้าทำ บอกว่ายืดอกรับ ว่าไม่เกี่ยวกับลูกน้องตัวเองอยากจะเค้นเอาความจริง ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องปกติของตำรวจนะคะ ที่ที่เขาทำกันแบบนี้ ที่ผู้ต้องหาโดนจับมาแล้วจะต้องโดน เอามาสอบปากคำ ทำให้เจ็บปวด ให้เขารับสารภาพอย่างนั้นเหรอ เอาอะนะดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างใครอะนะแต่ว่าจากคลิปที่เห็น ที่ออกมาสู่สายตาชาวโลก ก็คงจะสรุปได้เหมือนเหมือนกันน่ะนะคะแต่ในด้านกฎหมายหรือว่าในด้าน ตำรวจ ว่าเขาจะตัดสินกันยังไงอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ คือดิฉันเชื่อเสมอ เชื่อมาตลอดแล้วก็ยังคงเชื่อถึงปัจจุบันว่า คนมีเงิน ทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะ แต่คนจน ต่อให้ตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีใครได้ยิน คนรวยคนมีเงินคนมีอำนาจ แค่ กระแอมเบาๆ คนทั่วโลกก็ได้ยินนะคะ ยังอ่ะดิฉันขอโยงเข้า คดี มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายชัยพลนะคะหรือที่หลายๆคนเรียก ลุงพลของ บ้านกกอกนะคะ ที่ ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรที่ จะเชื่อมโยงว่าเขา เป็นคนฆ่าหลานสาวนะคะ แต่ ทุกคน ตัดสินว่าเขาคือฆาตกรเรียกเขาว่าฆาตกร แต่ว่าผกกคนนี้ฆ่าคนแบบเห็นๆแต่ก็ยังให้เกียรติได้รับเกียรติให้เรียกผู้กำกับอยู่นะคะ ส่วน ชาวบ้านจนๆ นะคะ คนธรรมดา ที่ไม่มีปากไม่มีเสียงกับถูกเรียกว่าฆาตกร เอาละค่ะวันนี้ดิฉันขอ เอวังด้วยประการฉนี้ตาม ตามคอนเซปต์ของช่องว่าเกาะกระแสนะคะป้าแก้วเกาะกระแสนะคะ หวังว่าคงไม่มีทัวร์ลงนะคะเพราะว่า ดิฉันไม่ต้องการทัวร์ดิฉันแค่พูดออกไป วิจารณ์ออกไปตามตามความคิดเห็นอันด้อยด้อยค่าอัน ด้วยภูมิปัญญาน้อยๆอันสมองอันน้อยนิดของดิฉันนะคะ เอาละค่ะวันนี้ ดิฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ